สวัสดีเกาหลี พี่มาแวว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบรรยากาศในยามค่ำคืนของสวนสนุกโวมี และพาชิมอาหารอร่อยๆ
เฮ้ยคนเกาหลีก็กินดักแด้เหรอ
จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสวนสนุกโวมี และพาชิมอาหารอร่อยๆอีกด้วย
ครับตอนนี้เราก็มาเดิน กันในย่านแถวๆหอพักห้องพักเรานะครับผม
อยากบอกว่าในยามค่ำคืนนะฮะค่อนข้างจะคึกคืนกว่าตอนกลางวันเยอะเลยนะครับผมซึ่งทุกท่านสังเกตดูดีๆแทบทุกร้านจะขายพลุเพื่อให้ทุกคนมายิงเล่นกันอยู่ข้างริมทะเลกันนะฮะใช่ฮะผมได้ยินทั้งคืนเลยเปาะแปะเปาะแปะ
เจ็บมากอ่ะพุแบบ รีวิวของเซเว่นเกาหลีกันทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ
สองบวกหนึ่ง
โอ
สามอัน้จากสามพันสองเหลือพันหก
อ๋อคือซื้อสองแถมหนึ่งเหรอใช่ไหม
ใช่ถ้าตามหลักการใช่
อุ้ย เออนี่มัน เออคืออยู่นะ
Thank you พูดพูดไหมพูดไหมไม่พูดเหรอ
ถ้าเกิดย่านนี้มันเหมือนคล้ายๆเอเชียทีคเลย อารมณ์นั้นอะ
น่ารักก็ดูดิ
อุ้ยน่ากินจัง
เดี๋ยวไปเอาร้านตรงนั้นอ่ะที่เขามีหลาย ๆ อย่าง ซื้อร้านเดียวจบเลย
ไหน
มีสตรอเบอรี่มีฮอนดอกมี โอเด้งมี
โอเด้งเพื่อน
มีมันฝรั่งเกี๊ยวด้วย
โอ้ แทบจะกลับด้านอีกแล้วอ่ะ
อ๋อเขาเลยเลยโอ้เขาเล่นอะไรกัน
아, 여기서 이럴 거면 둘이서 야 너네 둘이 만 삼천 원 내고 이거 탈 바에 칠천 원만 더 보태서 좋은 데 가지 뭐하러 여기 왔어 그냥.
มีรถบัมนี่
เนี่ยระบำอ้าวไม่รู้จักประเทศไทยซะแล้ว
เนี่ยถ้าเป็นสำหรับผู้ใหญ่ก็หกพันวอน พี่รัฐตู้ถ่ายรูปอีกแล้ว มีแบร์คุณเอวีแบร์อยู่
อันนี้เป็นเหมือนผีเสื้อ
หมดแล้ว
เดินดูก่อนแล้วกัน
วี อาร์ Station
값싸고 좋은 신발이 왔어요. 훈련은 전투다. 각계 전투. 뭐 여기서 훈련을 하고 있는 거야 도대체야. 그런 거는 여기 노란색 모, 모자 여기 얘랑 같이 해야지. 얘랑.
ปั๊มเขาไม่เขาไม่เล่นแบบบ้านแล้วค่ะเหมือนไทยเลย
อืม
ไทยนี่คือชนจนคอจะเคล็ดแล้วอะ ดูบ้านผีสิงบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ เห็นไหม เออบ้านเราจะเป็นยังไงไม่นงไม่นาคอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่ผีในตำนานอะ เหมือนร้านลาบแถวบ้านเลย
มึง นี่มันเนาะ
เอาก็มันคืออะ
บอกมาร้านลาบแถวบ้าน
อะไรนะ อีกทีสิ
เนี่ยร้านนั้นเหมือนร้านลาบแถวบ้านเลยมัน
หลันลาบ
ไปไหนก็ไป
อุ้ยเหมือนจริง <laughs> ลาบยโสนี่ละ ทำไมมันมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าโดน
เอาดิพี่ท็อป
มันมันมีความรู้สึกเฉยๆอะว่ามันจะได้
จ่ายแบงค์พี่ทัศน์
เท่าไหร่อ่ะ
พันวอนไง
พันวอนเท่ากับเท่าไหร่
สาม
สามสิบบาท
ปกติคู่คลิปตัวละ ช็อปเปอร์ หาแหละ
ปักก่อนเลย
อย่า
โอ้โหหมุนทำพรึก ตบไม่ลงว่ะ
มันขามันช้า
เออ เหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเข้ามาไม่มีใครมารีวิวเลย อะ
มาเราไปซื้อของกินกันดีกว่า
เออป่ะไปไปไป
มัน <laughs> มันจะหมุน <laughs> มันเหมือนมันไม่ได้มาให้เล่นอ่ะมันเอามาแกล้งอ่ะ ดู
มากมันสูง
มันมัน มันสูงเกิน
มันตั้งฉากเลยอ่ะ
เนี่ยฟันนี่บ็อก มันสูงสูงเกินอะ
ช่วงต้องรู้ไหม สวนสนุกเวิลด์มีสวนสนุกชื่อดังที่ตั้งอยู่ริมทะเลในเมืองอินชอนเป็นสถานที่เที่ยวเล่นสำหรับเด็กเล็กและวัยรุ่นคนทั่วไปนิยมพาลูกๆมาพักผ่อนพร้อมชมวิวทะเลและวิวพระอาทิตย์ตกแบบสวยๆที่นี่บรรยากาศดีเหมาะกับการพักผ่อนที่สุดซึ่งสถานที่แห่งนี้ปรากฏอยู่ในซีรีส์ดังของเกาหลีและฉายอยู่ใน Netflix ด้วยทุกๆคนลองทายดูซิว่าเรื่องอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือ Squid Game ใช่ฮะทุกๆท่านคงเคยดูกันหมดแล้วนะฮะซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ตอนกลับมาถึงไทยแล้วเอาซะช็อกไปเลย
งัว เหมือนงัวเลย งัวงัวเยอะอ่ะ สวัสดี
เป็นแม่ขออีกกันหรือเปล่า ดูหางมันเต็มพุ่มเลย
ออน ฮัลโหล ออนเชียว อ๋อนอนแม่งเลย เราก็ไปที่ใต้ <laughs> ดู เขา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 เล่นทุกคนเลยตอนเนี้ย ตอนแรกไม่มีใครสนใจมันเลยนะ
ยืนเป็นเหมือนมัดคอต
เออ
จะมีแบบเดียวนะ ลองดูดิ มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็ยัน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 
ปกติเราก็กินเหมือนกันใช่ปะล่ะ
How much? One thousand.
อ๋อวัน ทัศน์
One thousand ไม้ละสามสิบบาท
เฮ้ยคนเกาหลีก็กินดักแด้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออก็กินว่ะเหมือนกัน
เขาตัดมาให้ด้วย
จริงเหรอ
ลองดูว่าจะเป็นไง
โหทุกท่านสตรีทฟู้ดคือน่าทานมากๆเลยนะฮะและราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิดไม้ละสามสิบบาทเท่านั้นเอง และทุกท่านสังเกตดูดีๆนะฮะป้าเขาจะห่อถุงใส่ถ้วยก่อนก่อนที่จะตักต๊อกเข้าไปนะครับผมและเมื่อเสร็จแล้วป้าเขาก็จะมัดถุงนะฮะผมสังเกตมาเยอะมากเลยนะครับผมคนเกาหลีเขาจะใช้ถุงดำแทนถุงพลาสติกใสซึ่งต่างจากบ้านเรามากๆเลยนะฮะ
อ๋อ thank you
สตรอเบอรี่แน่ๆ
และสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลป้าไปหยิบมาจากตู้หลังร้านให้เลยนะฮะใหม่ๆเย็นๆนะครับผมห่อฟอยล์ให้ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจหรือผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนป้าเขาได้นะครับผมป้าน่ารักมาก
เฮ้ยแช่ให้เย็นด้วย
ต้องอร่อยแน่ๆ 만 삼 천 원. สองพันวอน
ใครที่ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนร้าน ป้าได้นะครับเขาจะอยู่ตรงสมอเรือทุกคน ถ้าเกิดมาก็จะเขาก็จะอยู่ตรงสมอเรือตรงนี้นะ แล้วก็เลี้ยวขวามาเลยถ้าเกิดจะตามรอย แล้วก็อุดหนุนได้นะครับผม thank you thank you
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบเหรอ
เอ้ยจริงเหรอ
อืม
ได้เยอะนะ
เขาจะใส่ถุงดำนะ
ป้าน่ารักมากอะป้าไม่เคอะเขินกล้องเลย
เขาบอกกูก็ไม่รู้มึงถ่ายอะไร
เออ
ป้าเขาบอกอันไหนที่ถือเนี่ยยังไม่รู้เลยคือเอ้ย
คือส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ไปถ่ายต้องเขาจะมาแบบไม่เอาไม่เอาขอไม่เอากล้องค่ะ
เขาพูดไม่เป็น <laughs> เขาพูดไม่ได้
อ๋อโอเค
ดู อันนี้องุ่นนี่นะ
เขาแถมมาไปเลยนะ
อ๋อ ป้าแอบใส่ป่ะ
Enjoy your meal เหนียวแน่ๆเลย
อ่า
กรอบ
หืมเย็นหืม
กรอบใช่ไหม
รอ
เย็น
รอสักหน่อยก่อนไหมล่ะ
อ๋อกินไม่ได้
รอ
กรอบเหรอ
มันก็ต้องมีเวลาแหละ
แข็ง แล้วมันก็หวานด้วย
รอโอ้
แข็งอ่ะเหมือนสตรอเบอรี่แช่แข็งเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
มันก็กัดไม่เข้าอ่ะ
ตาบักมู สามพันวอน เนี่ยเก้าสิบบาทนะมึง เฮ้ยแต่นี้เท่นะเฮ้ยเอานี้ว่ะเอานี้ไปพี่เอานี้ มันดูเป็นอูด้งไง เคยกินอยู่ ใช่ไหม กรุงเทพมี
อ่าไม่ออกสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อันไหนที่รสไหนที่ไม่มีในบ้านเรามั้งต้มยำ
อันนี้ไม่คุ้น
ดูที่หน้าแปลก
ไม่คุ้นใช่ไหม
อัน
ๆเออสีเขียวไม่
งั้น
นี้ไม่คุ้น
เอองั้นไปตองโดนไป
เคยเห็นเหมือนกัน ก็ผัดกันชิมชิมมาเนาะ
อืม
นะครับเราอยู่กันที่คืนวันเสาร์แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกไปซื้อของนะครับกับคุณท็อปนะครับเจ้าของช่องเมเปิลนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสภาพเขาในตอนนี้ก็คือไม่พร้อมที่จะอ้าปากด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังมีแรงที่จะเดินมา แล้วก็คุณนัสซีนะครับคุณนัสซีทักทายกล้องหน่อยครับ ไม่เอาละไม่ขี้เดินละ มีแต่คนมีแต่คนเจ็บเท้านะครับ เราออกมาซื้อของนะครับแล้วก็อาจจะมีกินข้าวนะครับแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะครับนี่คุณท็อปนะครับพูดกับกล้องหน่อยครับ
อะไรนะครับ
พูดกับกล้องหน่อยครับ
กายภาพบำบัดอยู่ครับ
<laughs> ไปเราไปตัดกันดีกว่า
Hello bro ลายสวยมากเลย
ก็แล้ววันนี้เราก็เห็นกองขยะที่เกาหลีนะครับ
เออในครั้งแรกเลย
ตั้งแต่เดินมาเพิ่งเห็นกองขยะนะครับ
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นที่สกปรกสุดตั้งแต่ที่ตั้งแต่มานะครับผม เราจะมาคีบตู้เมนทอสกันนะครับเฮ้ย
เนี่ยมึงถือว่าเบามึงว่าคนดูเขาจะเวียนหัวมึงไหมเนี่ย
เมนทอสนะครับ confirm ได้แน่นอนผมรู้สึก
เนี่ยต้องยกไปตักไปวางบนนั้นนะตอนที่มันอ้าอยู่แล้ววางมันจะดันลงมาเข้าใจปะเออ
เอาเหรอ
อืม
โอ้ shit สงสัยเราจะไม่ได้กินกันละอันนี้ก่อน
คีบก่อนแล้วก็วางตอนที่มันเนี่ย
มา
จบแล้ว
หนึ่งพัน
ไม่มีไม่มีเขาโคตัวไหนสักนิด
ถือว่าใกล้เคียงนะครับถือว่าเกือบอยู่ไม่นึกว่าหยิบคีบได้เลยไม่รู้เพิ่งดูเห็นไม่เห็นไม่ขยับอ่ะแล้วนี่ก็คุณนัทซี่กับคุณท็อปช่องเมเปิลนะครับ
โอ้เนม
<laughs>
จ้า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 หมื่นก็หกร้อย
อยากให้มันมีไก่ทอดมั้งอ่ะอยากกินไก่ทอดอ่ะ
ไม่เห็นเลย
หรือเขาไม่กินกันวะแถวเนี้ย นะก็มากินอาหารกันนะครับ
อ๋อ
อันกลางเหมือนมะเขือเทศ
อืมโอเค
ลาด
ไปพี่ท็อปกินโชว์
ร้อนโคตรร้อน ร้อนจัด อุ้ยควันดูควัน อืม อืมอร่อย เหมือนเหมือนเขาหมักมาแล้วอะ
เอาเหรียญจ่ายบ้างเหอะ
หมักนุ่มเลย
เอาป่ะแม่เอาซอสไหม no
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคุณนัท
หมื่นเจ็ดโอเค
โอ้ my god
แอะ
อ๋ออะไร something อร่อยไหม อะไร
เผ็ดมาก
ซอสอะนะ เอาแล้วอร่อยไหมไส้กรอกกุนเชียงอะ
ซอสเผ็ดมากเลย
ได้แล้วมั้งครับคุณนัท
corn dog ไม่รู้ไส้อะไรคืออะไร ข้างในคืออะไรไม่รู้เลย
ไม่ชีสก็ไส้กรอก แต่ของแม่เหมือนกุนเชียงมาก
เออ
เอาเราก็จะตัดกันตอนที่เราไปต้มมาม่าเสร็จแล้วข้างบนนะครับ เราก็จะกินกัน โอ้โหช่วงที่นึงโอ้โห
และ อี พี ต่อไปเราจะมาแชร์ประสบการณ์การติดตอมอให้ทุกคนฟังกัน
ขนาดภาษาไทยอ่ะ ถามอ่ะ เออว่ะทำไมวะ ก็ยืนงงไม่รู้จะแบบไม่รู้จะตอบอะไรอ่าเรียบ
และพาไปเยี่ยมชมป้อมปราการฮาวาซอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน บายจ้า เนี่ยขึ้นให้แล้วกดหน่อยกดหน่อยนะ หรือจะดูคลิปอื่นๆอยู่ทางซ้ายนะครับผมกดได้เลย